ช่วง City Life Talk ท่องโลกข้อมูลข่าวสาร อัปเดตเรื่องราว Talk of the Town ของคนเมืองใหญ่
ครับวันนี้ ทางรายการก็ยินดีนะครับได้รับเกียรตินะฮะแล้วก็ขอต้อนรับ อาจารย์ณัฐกรไดโซเรียกอาจารย์โต๊ดแล้วกันนะครับเพราะว่าในโลกออนไลน์นี้รู้จักกันในนามของอาจารย์โต๊ดนะฮะจะมีคำคมนะฮะจะมีแนวคิดที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโลกปัจจุบันนี้ให้ติดตามกันใน Facebook ของอาจารย์ได้นะครับวันนี้อยู่ในห้องส่งกับผมเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับพี่เอกสวัสดีครับ
ครับผม
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้มีโอกาสมามาร่วมงาน
ครับ ครับ ครับเรื่องของ City Life Talk นะฮะช่วงนี้มีข่าวสารมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
อ๋อช่วงนี้น่าจะเป็นใกล้ตัวสุดเราน่าจะเป็นเรื่องควันนะครับพี่เอก
ครับ
นะครับเรื่องควันที่ที่รุมเร้าเชียงใหม่กันมากเลยนะครับถ้าเราสังเกตในทางโลกออนไลน์อะไรต่างๆนะครับเริ่มจะมีคำบ่นจากนักท่องเที่ยวว่าเอ้ยเสน่ห์เชียงใหม่หายไปไหน
ฮะ ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าสังเกต สิบปีที่แล้วยังไม่มีใช่ไหมครับพี่เอกเรื่องควัน
ไม่มีไม่มีไม่มีฮะไม่มี
ไม่มีเลยนะครับช่วงหลังนะครับแล้วก็แต่ตอนนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ว่าหน่วยงานต่างๆก็เริ่มเอาใจใส่เยอะขึ้น
ครับ
นะครับเริ่มมีการป้องกันเฝ้าระวัง
อืม
นะครับป้องกันเฝ้าระวังต่างๆนะครับให้ให้เหตุการณ์ของเราดีขึ้นแต่
ครับ
คือเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาเยอะละมีคนพูดเยอะละนะครับแต่วันนี้ผมมีตัวอย่างประเทศประเทศหนึ่งนะฮะเรื่องควันเนี่ยเราว่าเชียงใหม่เราหนักละ
ฮะ ครับ
นะครับที่เราทราบข่าวสารล่าสุดก็คือจะมีจีนบางเมืองนะครับที่เขาหนักมากๆที่
ครับ
ที่ ประเภทที่ว่าควันหนามากจนสุนัขเนี่ยฮะสุนัขเกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นพระอาทิตย์
โอ้
ครับถ้าวันไหนแดดออกเนี่ย
ครับ
สุนัขจะเห่านึกว่าเกิดปรากฏการณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อเพราะว่าเขาชิน
ครับเขาชินนะครับ
ครับ
ตั้งแต่โตมาเออตั้งแต่เกิดมาเติบโตขึ้นมาก็จะเจอแต่หมอกควันนะครับ
ครับ
นะครับอันนั้นเป็นส่วนของเรื่องจีนแต่ล่าสุดนะครับมีประเทศประเทศหนึ่งที่ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากคืออินเดีย
ครับ
นะครับเรื่องหมอกควัน
ครับ
เรื่องอะไรต่างๆที่ปกคลุมเพราะว่า อินเดียนี่ปัจจุบันเขาถูกจัดประเทศที่มีคุณภาพอากาศเนี่ยพี่เอกไทยลองดูสิครับว่าเขาได้ระดับที่เท่าไหร่
อืมอันนี้ของโลกใช่ไหมฮะ
ของโลกครับจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดประเทศนะ
โอ้โหอินเดียเนี่ยนะ
ครับผมลองลองนึกภาพดูเรานึกถึงอินเดียเรานึกถึงอะไรแม่น้ำคงคาการแสวงบุญใช่ไหมครับภาพผู้คนที่เป็นมิตรใช่ไหมครับเคร่ง
อืม แม่น้ำคงคา ใช่ครับ นะฮะ แล้วก็มีความ
ในศาสนา
แต่ว่าบางส่วนที่เราเคยเห็นก็คือความแออัดก็เยอะนะอินเดียเพราะประชากรเขาเยอะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับประชากรเขาเยอะเอาสัก อันดับที่ใช่ไหมฮะคุณภาพอากาศใช่ไหมครับ
คุณภาพอากาศครับคุณภาพอากาศ
อ่าอันดับที่ ร้อยร้อยกว่าใช่ไหมครับอันดับที่ ห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดประเทศห้าสิบนะครับโอเค
ครับ ครับฮะ
เอ่อเฉลยออกมานะครับขออนุญาตเฉลยอินเดียอยู่เป็นประเทศที่มีคุณภาพอากาศอยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
ครับ
นะครับ
อือหือ
จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหมายความว่าที่สี่จากท้ายนะฮะ
ครับ
นะครับแสดงว่าสถานการณ์ของเขานี่ค่อนข้างรุนแรงมาก
ครับโอ้โห
นะครับ นะครับจนประเทศเนี่ยต้องเอาเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ
ครับ
นะครับเขาเริ่มพัฒนาเริ่มมีการเก็บใช้ดัชนีวัดคุณภาพอากาศเก็บข้อมูลแบบใหม่
ครับ
นะครับแต่รายละเอียดเขายังไม่เปิดเผยนะครับผมผมก็มองว่าเอ๊ะ
ครับ
ตัวการเก็บดัชนีแบบใหม่เนี่ยแล้วมีวิธีการแก้ไขแบบใหม่ที่มันชัดเจนขึ้นเป็น real time เขาใช้คำว่า real time
ครับ
นะครับเช่นจะรู้เลยว่าหนึ่งชั่วโมงนี้อากาศเป็นแบบไหนคุณต้องแก้ไขยังไงแบบไหน
อืม
นะครับเราก็รอดูกันต่อเพราะว่าน่าจะปรับมาใช้กับเมืองเชียงใหม่ของเราได้
ครับ
นะครับ แล้วในสถานการณ์ควันนะครับวันนี้ค่อนข้างดีเมื่อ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 เช้านี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับค่า พี เอ็มสิบ
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบ กว่านะครับก็
ครับ
ก็ยังถือว่าถ้าในสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างโอเค
ครับ
นะครับค่อนข้างโอเคแต่ก็อาจจะมีเห็นทัศนวิสัยไม่ชัดบ้าง นะครับ
ครับ
ทีนี้มันมีที่มาควบคู่กันนะครับควบคู่กันกับหมอกควันนะครับแต่จริงๆเรื่องนี้มันมีทุกปีก็คือเรื่องของ heat stroke
อืม
นะครับ heat stroke คืออาการ เป็นอาการเจ็บป่วยครับอาการเจ็บป่วยโดยโดยเกิดจากความร้อนในร่างกายสะสมมากเกินไปโดยไม่มีการระบายออก
ร้อนนะร้อนอ่า ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ผมอ่านข่าวเมื่อเช้านี้ที่จังหวัดตากนะครับ
ฮะ
เป็นที่น่าเสียใจคือมีผู้เสียชีวิตแล้วจากจาก heat stroke เนี่ยสามราย
โอ้
นะครับทั้งสามรายมีสองรายนี่มีเหตุการณ์เดียวกันก็คือออกกำลังกายช่วงเย็น
โอ้โห
เป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับท่านหนึ่งเป็นครูนะครับครูเป็นอาจารย์ผู้หญิงนะครับ
ครับ ครับ
ท่านนี้ปั่นจักรยาน
อืม
นะครับช่วงเย็นแล้วก็เกิดอาการ heat stroke
ครับ
นะครับช่วยไม่ทันเสียชีวิต
ครับ
นะครับไปคนเดียวอีกท่านหนึ่งก็วิ่งเป็นผู้ชายแข็งแรงมากเป็นนักวิ่งด้วย
ครับ
นะครับ heat stroke ขึ้นมาก็เสียชีวิต
ครับ
อีกท่านหนึ่งก็อยู่ที่บ้านเฉยๆนะครับแต่ว่ากวาดลานบ้านอะไรนอกบ้านนะ
ครับ
นะครับเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ที่ที่ต้องระมัดระวังสูงนะครับโดยเฉพาะช่วงที่คือถ้าเรายิ่งมีควันคลุมความร้อนมันจะยิ่งไม่ไปไหน
ครับ
ใช่ไหมครับอาการความร้อน heat stroke นี่มันจะมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็มีวิธีนะครับมีวิธีคร่าวๆนะครับเขาใช้คำว่าวิธีทำตัวให้รอดตายเลยนะฮะ
อืม
นะครับ
อืม
จากทั้งหมอกควันทั้งเรื่องของ heat stroke พวกนี้
ครับ
นะครับอันดับแรกคือน้ำเปล่า ดื่มน้ำเยอะๆนะครับปกติคนเรานี่ควรจะดื่มดื่มน้ำนี่ประมาณอยู่ที่ประมาณขวดโค้กลิตรนะฮะ
อืม
ประมาณลิตรลิตรครึ่ง
ฮะถ้าได้สองลิตรยิ่งดี
นะครับ อ่าใช่แต่สถานการณ์นี้เขาบอกว่าต้องขยับขึ้นเป็น
อืม
สองถึงสาม ลิตรต่อวันเลย
เพราะว่าเพราะว่ามันร้อนนะ
ครับผม
ชดเชยไป
ครับบางทีเรานั่งอ่าอย่างอย่างเราเป็นพวกทำงานในห้องแอร์หรือหลายๆท่านใช่ไหมครับ
ครับ
ทำงานในห้องแอร์บ้างทำงานในออฟฟิศบ้างหรือว่าทำงานอยู่ในบ้านที่ไม่ได้
ไม่ได้เจอแดดเจออะไรนะ
ไม่ได้ ใช่นะครับแต่อย่าคิดว่าอากาศมันจะไม่ดี
ครับ
อากาศมันจะเข้าไปไม่ได้นะครับมันยังร้อนอยู่ให้สังเกตวิธีสังเกตง่ายๆนะครับว่าเมื่อไหร่ควรจะดื่มน้ำคือให้สังเกตจากสีปัสสาวะ
อ่า ครับ อืม
นะครับสีปัสสาวะควรจะใส
โอ้อันนี้ง่ายเลยนะครับพื้นฐานครับ
ครับผม ควรจะใสนะครับเวลาเราเข้าห้องน้ำเราสังเกตสักนิดนึงนะครับถ้าสีใสโอเคแสดงว่าร่างกายเรา
ครับ ฮะ
มีปริมาณน้ำที่เพียงพอร่างกาย
อืม แต่ถ้าสีเข้มนี่
รักษาความเย็นไว้
แสดงว่าขาดน้ำละ
ครับ
อืม
เพราะว่าน้ำนี่ถ้าถ้าภาวะขาดน้ำนะครับเลือดมันจะข้นเนี่ยฮะ
ครับ
เลือดมันจะหนืดขึ้นนะครับเพิ่มความเสี่ยงต่างๆพอเลือดมันหนืดขึ้นปุ๊บหัวใจก็ทำงานหนัก
ครับ ครับ
ทำงานหนักซึ่งซึ่งเป็นสาเหตุหลักของ
อืม
heat stroke เลย
ครับ
นะครับทำงานหนักขึ้นนะครับแล้วก็ ต่อไปก็คือหลีกเลี่ยงการออกนอกอาคารช่วงนี้ นะครับกลางแจ้งหมอกควัน
อืม ครับ
นะครับถ้าบ้านใครปัจจุบันนี้เครื่องฟอกอ่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยเขาจะเทคโนโลยีสูงเขาจะมีเครื่องฟอกอากาศด้วย
ครับ
ติดตัวมานะครับก็ให้เปิดด้วย นะครับแล้วก็มีจุดหนึ่งนะครับที่ที่ที่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วเรานึกไม่ถึง อุณหภูมิของแอร์ที่เปิดในห้องไม่ควรต่ำกว่ายี่สิบสาม
โอ้ยี่สิบสามเลยเหรอ
ปกติ ยี่สิบสามคือควรอยู่ประมาณยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าคือห้ามต่ำกว่านะฮะ
ครับครับห้ามต่ำกว่ายี่สิบห้าเฉลี่ยประมาณนั้นน่ะนะ
ใช่ ครับเพราะว่าบางท่านบางท่านบอกอุ้ยมันร้อนก็ต้องเปิดหนักๆสินะครับผมเคยเข้าไปออฟฟิศหนึ่งนี่เอ่อไอ้น้ำกระจกเกาะกระจกประตูเลยนะฮะ
ครับ โอ้
นะครับเขาเปิดกันเพราะว่าเขาบอกเขาร้อนนะครับเปิดกันยี่สิบ
ฮะ ครับ
ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ทีนี้ถามว่าทำไมต้องห้ามต่ำกว่าอุณหภูมิควรจะอยู่ราวยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า
ครับ
เพราะว่าเวลาร่างกายเนี่ยมันจะเป็นความเย็นพอเราออกจากห้องห้องปุ๊บมันจะเกิดการปรับตัวไม่ทัน
อืมคือถ้าเย็นเกินไปอะนะฮะ
อันนี้คืออันตรายคือใช่ครับจะช็อกเพราะอากาศข้างนอกมันสูงกว่า
ครับ
สูงกว่ามาก
ครับ
นะครับพอเราอยู่ในห้องแอร์เย็นๆใช่ไหมครับออกจากร้านออกจากบ้านออกจากออฟฟิศต่างๆเนี่ย
ครับ
นะครับออกมาเจออากาศร้อนปะทะเข้าทันทีร่างกายจะปรับตัวไม่ทัน
ครับ อืม
นะครับจะเกิดอาการช็อกได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะควบคุมอุณหภูมิในห้องอย่าให้อย่าให้ต่ำเกินไป
ครับก็คือ
นะครับราวยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า
อ่าอาจารย์ อาจารย์แนะนำว่าคือไม่ควรจะต่ำกว่ายี่สิบสาม
ครับผม
ถ้ายี่สิบสองนี่คือไม่ใช่ละ
ครับผม
ยี่สิบสามนี่กำลังดี ยี่สิบสี่ได้
ครับ
ยี่สิบห้าก็โอเคนะ เย็นสบาย
ครับ
แต่บางคนก็บอกว่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันเย็นแล้วมันเสียเวลาเปิดอะ เย็นแล้วมันมา
กว่า
มันไม่ค่อยเย็นฉ่ำอะไรประมาณนั้นน่ะนะฮะ
ไม่ทันใจใช่ไหม
ไม่ทันใจแล้วก็เปลืองไฟเปล่าๆ ประมาณนั้น เอายี่สิบห้าดีกว่าเนี่ย
อืม
ผมว่ายี่สิบห้ากำลังดี
ครับ
นะยี่สิบห้ากำลังดี
ยิ่งเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับวัยรุ่นนี่เขาจะอุณหภูมิเขาขึ้นเร็วลงเร็ว
โอ้โหอารมณ์นะ
<laughs> ก็บางทีผมเคยทำงานนะพี่เอกเคยทำงานแล้วแบบออกไปข้างนอกกันก็ร้อนเข้ามาออฟฟิศก็อย่างที่พี่เอกว่านะครับแอร์มันเย็นช้าเปิดก็เลยเปิดพัดลมเสริมด้วย
ครับ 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 อ่า
เปิดพัดลมเสริมด้วยคราวนี้ก็มีเด็กลูกน้องท่านหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับด้วยความร้อนนะครับด้วยความร้อนแกก็ไปยืนบังพัดลมเอาเขาเรียกอะไรเลิกเสื้อขึ้นนะครับเปิดพุงอ่ะ
ครับ อ่า
นะครับกลายเป็นว่าที่เหลืออีกสามสี่คนสลบ
ฮะ ครับกลิ่นเหงื่อ
กินเหงื่อ
<laughs> เออ
นะครับนะก็ต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ
เรื่องของควันด้วยนะครับแสบตาเคืองตาอย่าเอานิ้วขยี้ตาเด็ดขาด
ครับ
นะครับเพราะอันตรายมากเพราะเนื่องจากว่าควันละเอียดเป็นควันละเอียดนะครับฝุ่นนะครับเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวพันถึงเรื่องของอาหารการกิน
อืม
นะครับในช่วงร้อนช่วงนี้ลดเนื้อ
อืม ครับ
ถามมาถามว่าทำไมต้องลดเนื้อ
ครับ
เพราะว่าร่างกายจะใช้พลังงานเผาผลาญเนื้อมากกว่าผัก
อืม
นะครับส่งผลสังเกตเลยครับเวลาเราทานข้าวเยอะๆทานเนื้อเยอะๆเนี่ยเรารู้สึกว่าร่างกายเราจริงๆแล้วเหมือนมีพลังแต่จริงๆร่างกายกำลังกำลังพลังสร้างพลังงานความร้อนขึ้นมานะครับและช่วงอากาศอย่างนี้เหมือนอย่างเราประเทศไทยนะครับเราอาหารรสจัดรสจัดสูงนะครับกินต้มยำกินอะไรใส่พริกกันเต็มที่นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าถ้าเรากินเผ็ดมากเกินไปอากาศร้อนอย่างนี้นะครับต่อให้อะไรนะน้ำดื่มยี่ห้อดังๆขวดใหญ่ๆตั้งอยู่แยกลินคำนั้นก็ช่วยไม่ได้
ครับ ครับ อืม อืม
นะครับอันนั้นก็ยังไงก็ช่วยไม่ได้นะครับต้องระมัดระวังตัวเองนะครับ
อืม ครับ
แล้วยิ่งใกล้เทศกาลสงกรานต์ของเราละนะครับช่วงนี้อาหารการกินต่างๆต้องเรื่องของฤดูร้อนต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะมันบูดเสียเน่าเสียได้ง่าย
ครับ อืมอืม
นะครับผลไม้
ครับ
นะครับผลไม้นี่ก็ก็ตัวดีเหมือนกันนะครับเรื่องผลไม้รถเข็นนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังว่ามันปนเปื้อนยังไงบ้างเชื้ออะไรที่มันอยู่บ้างนะครับช่วงหน้าร้อนนะครับอันนี้ก็แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของการนอน
ครับ ครับ อืม
นะครับนอนให้พอ
ครับ
นะครับช่วงควันช่วงอะไรพวกนี้นะครับการออกกำลังกายเน้นย้ำมากอย่างที่เรียนให้ทราบคืออย่างที่จังหวัดตากเสียชีวิตเนื่องจากออกกำลังกายนอกบ้านละนะครับเพราะคิดว่าไม่มีอะไรแต่อากาศร้อนอย่างนี้ประกอบกับเชียงใหม่มีหมอกควันเงี้ยอุณหภูมิจะขึ้นสูงกว่าปกตินะครับช่วงนี้เว้นออกนอกบ้านได้เว้นก่อน
อืม ครับ ครับ ออกกำลังกายในบ้านดีกว่านะ
นะครับออก ใช่ครับในบ้านดีกว่านะครับ
ปลอดภัยกว่า ครับ
มีพัดลมโชยนิดนึงนะครับแต่อย่าเปิดแรงไปครับเพราะว่าร่างกายกำลังเผาผลาญ
ครับ ครับ
นะครับถ้าเปิดพัดลมแรงๆใส่อีกมันจะกลายเป็นว่าร่างกายเย็นเร็วเกินไปอีก
ครับ
นะครับก็เจ็บป่วยได้ง่ายอีกนะครับแล้วหวัดฤดูร้อนนี่เป็นนานนะฮะ
ครับ อืม เป็นแล้วเป็น เป็นยาวเลยนะครับ
ยาวครับ
ไม่เหมือนฤดูหนาวนะ
ไอทีนี่เป็นเดือนนะฮะกว่าจะหายนะครับ
ครับ โอ้ไอนี่เป็นอะไรที่ทรมานมาก
งั้นต้องระมัดระวัง <laughs>
<laughs> เคยเป็น หนักจริง
ไปไหนก็ไม่ได้นะฮะไอเนี่ยเวลาจะคุยจะอะไรสักอย่างหนึ่งก็
ๆ ครับ สังคมรังเกียจนะฮะ ต้องใส่แมส ถือภาชนะตลอดเวลา นะฮะ
<laughs> นึกว่ามือปืนมาฮะ
<laughs> นะครับ
นะครับก็เป็นความโชคดีนะครับที่ของเราจะมีพายุฤดูร้อนก็ทั้งโชคดีโชคร้ายแหละครับก็แสดงความเสียใจกับบางท่านที่ที่บ้านเรือนเสียหาย
ครับ ใช่
นะครับแต่
ครับ
เรานึกถึงเมื่อสักสองสามอาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมครับที่ค่าควันขึ้นสูงมากสามร้อยสี่ร้อยเลยช่วงนั้นนี่แย่มากๆเราก็ได้พายุฝนมาช่วย
ครับครับ ครับ ฮะ ครับ
นะครับมาช่วยช่วงนี้ก็ตกทุกวันนะครับบ้านผมเมื่อเช้าเอ่อเมื่อเมื่อคืนก็ตก
อ๋อเหรอฮะ
ครับเมื่อคืนก็ตก
น่าอิจฉานะครับ
แต่ลมแรงมากครับเม็ดฝนนี่ทำมุมสี่สิบห้าองศาเลยลมแรงมาก
ครับ ฮะ ครับ
นะครับก็ก็ดีไปนะครับได้ได้ควันได้ความชุ่มชื้นขึ้นมาช่วยเหลือบ้าง
ฮะ ครับ
นะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่อยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่เราออกนอกบ้านกันแน่นอน
ครับ
นะครับแต่ยังดีก็คือว่าเรายังมีการสาดน้ำใช่ไหมครับเล่นน้ำกันก็ยังช่วยได้บ้างเรื่องของความเย็น
อืม ครับ ครับ
ความร้อนแต่ว่าเล่นเสร็จนี่นะฮะช่วงเล่นเสร็จร่างกายอุณหภูมิต่ำพอขับรถออกนอกเมืองปั๊บจะกลับบ้านปุ๊บเดี๋ยวอุณหภูมิมันขึ้นสูงละ
ครับ
นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าที่เคยสังเกตคือหลายๆท่านนี่จะเล่นเปียกก็เออเดี๋ยวไปเปลี่ยนทีเดียวที่บ้าน
อืม
นะครับอันนี้อันตรายนะฮะ
ครับ
นะครับเพราะว่าส่งผลให้ร่างกายมีโอกาสสูงที่จะเจ็บป่วยได้
อืม
นะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือแวะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เป็นเสื้อผ้าที่แห้งก่อน
ครับ
แล้วค่อยกลับ
ครับ
นะครับ
ผมเคยนะ เคยเคยนั่งรถกระบะเล่นสมัยเป็นเด็กๆ
ครับ
ตัวมันเปียกนะครับ พอตัวเปียกเสร็จปั๊บเนี่ยในขณะที่รถวิ่งหลุดออกมาจากคูเมืองได้แล้วเนี่ยนะครับกำลังจะกลับบ้านเนี่ยรถมันก็ใช้ความเร็วได้
ครับ
หนาวนะฮะ เพราะว่าลมปะทะ แล้วพอสักแป๊บหนึ่งฮะ เสื้อผ้าก็เริ่มแห้ง อ่าแห้งเสร็จแล้วเริ่มอุ่นแล้ว
ครับ
เออสบายแล้ว โดนสาดอีกรอบ
อืม
ก่อนเข้าบ้าน นะครับ <laughs> เออ
เมื่อ เมื่อปีที่แล้วผมพาเด็กๆที่บ้านไปขึ้นรถกระบะกันเนี่ยแหละครับ
ครับ
เราขึ้นรถกระบะที่เล่นกันนะครับแล้วคนขับเนี่ยแกก็แกก็เป็นห่วงฮะกลัวเราจะหนาวเหมือนที่พี่เอกว่า
ครับครับ
นะครับกลัวเราจะหนาวแกก็ขับอยู่หกสิบเจ็ดสิบห้าสิบอย่างเงี้ย
ครับ
พอเราทำท่าบอกว่าคือเราเริ่มหนาวแล้วไงเราก็อยากให้ไปถึงบ้านเร็วๆไง
ครับ
นะครับพอเราโบกมือปุ๊บแกเข้าใจว่าเราหนาวให้ช้าลงแกก็ช้าลงแต่ใจเราอยากถึงบ้านเร็วนะ
อืม บอกเร็วๆเลย ไหนๆก็หนาวแล้วเหยียบไปเลยอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่เหยียบไปเลยนะครับจะได้รีบไปอาบน้ำสระผมให้มันเรียบร้อยนะครับ
ครับ
<laughs> ก็นะครับอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของ
ครับ
Talk of the Town มากๆเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของประเทศไทย
อืม
นะครับเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ด้วยเรื่องอะไรด้วยนะครับพี่เอกทราบไหมครับว่าสงกรานต์เนี่ยนอกเหนือจากที่ประเทศไทยเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามาเยอะแยะเนี่ยมันจะมีอยู่ประเทศหนึ่งที่คนไทยนิยมไปเที่ยวมากช่วงหยุดยาวสงกรานต์คือประเทศอะไรฮะให้ทายอีกอ่ะ
ครับ ให้ถ่ายใช่ไหม
ครับช่วงนี้ฮิตมากเลย
เอ๊ะผมผมมีลูกค้าผมสองสามรายสองสามท่านสองสามรายไปมานะ ไม่แน่ใจว่าจะถูกหรือเปล่า
อืม ครับ
ญี่ปุ่น
อ่าใช่เลยครับ
อ่า
นะครับสถิติล่าสุดนะครับคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงสงกรานต์แสนกว่าคน
ครับ โอ้หนีไปเลยนะฮะ
ครับผมใช่ครับเพราะว่าอาจจะด้วยที่ว่าทางนู้นอากาศเขายังดีอยู่
ครับ
นะครับล่าสุดเมื่อวานนี้เพื่อนเพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่นนี่โพสต์เฟซขึ้นมาให้ดู
ครับ
อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะบางทีก็อยู่ที่ราวๆสิบกว่าองศาบางวันก็ตกเมื่อวานนี้มีหิมะตกฝนตกด้วย
โอ้โหครับ
นะครับที่เมืองที่เขาอยู่
ครับ
นะครับอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ก็มันก็ดีสำหรับคนไทยเพราะคนไทยร้อนมากนะครับไปเที่ยวแต่ทีนี้เวลาเราไปเที่ยวเราอย่าลืมนะครับว่าวัฒนธรรมเขาแตกต่างจากเรามาก
อืม ครับ
ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณี
ระเบียบ
ระเบียบวินัยใช่ครับเขามีกฎเกณฑ์ง่ายๆก็คือว่าอะไรที่ทำแล้วไม่รบกวนผู้อื่นนะครับสิ่งนั้นทำได้แต่ถ้าอะไรที่ทำแล้วรบกวนผู้อื่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาจะไม่ทำกันทันที
การเคารพสิทธิ นะฮะ อืม อืม ครับ
นะครับให้เกียรติผู้อื่นเสมอ
ครับ
นะครับก็ล่าสุดก็มีข่าวก็ที่เราทราบๆกันนะครับหลายๆท่านไปแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับช่วงหลังนะครับตั้งแต่ญี่ปุ่นเปิดเข้าประเทศได้โดยที่
อ่าฮะ ครับ ไม่ต้องขอวีซ่า
ครับใช่นะครับนักท่องเที่ยวไทยก็ไปเที่ยวกันเยอะนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเราได้พักผ่อนหย่อนใจบ้างนะครับแต่ข้อปฏิบัติเนื่องจากว่าทำที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ผมรวบรวมมาได้คร่าวๆนะครับประมาณอยู่สิบข้อ
อืม อืม ครับ ครับ
นะครับเรื่องแรกเลยคือเรื่องการพูดคุยเสียงดัง
อืม
นะครับพูดคุยเสียงดังเวลาคนไทยนี่ก็ใช่ย่อยนะฮะคนไทยเวลาจับกลุ่มกันเนี่ยนะครับเสียงสนุกสนานมากนะครับเราก็ถือเป็นเรื่องปกติในในในประเทศเรา
ครับ
แต่ประเทศอื่นนี่เขาอย่างญี่ปุ่นนี่ไม่ได้นะครับ การพูดคุยถือว่าเป็นการรบกวนผู้อื่น
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะที่เพิ่งเป็นข่าวคือเรื่องของ
ฮอร์โมน
อ่าใช่ครับเรื่องของที่ใน
อ่าไป น้องๆเข้าไปเต้นบน
รถไฟฟ้านะครับ
รถไฟฟ้าเนี่ยนะ
ก็ถือว่าความส่วนตัวขณะเซลฟี่เนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยต้องแอบนะฮะที่เราเห็นเวทีเขาเขาเซลฟี่กันเนี่ยต้องแอบนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่เรียกคนนั้นคนนี้มาเซลฟี่ไม่มีนะฮะ
ครับ
นะครับเขาจะค่อนข้างจริงจังนะครับ
ครับ
ไม่คุยโทรศัพท์ด้วยในรถประจำทางรถไฟฟ้านะครับคนเต็มรถไฟฟ้าเลย
ครับ
แต่เงียบมาก
อืม
นะครับ นี่คือประเทศญี่ปุ่น
อืม
นะครับ นี่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของขึ้นบันไดเลื่อนจริงๆผมอยากปรับมาก เมื่อสักเดือนที่แล้วผมไปเที่ยวที่สิงคโปร์มา
ครับครับ
นะครับ สิงคโปร์มาแล้วเขาจะมีกติกามารยาทอย่างหนึ่งคือขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยให้ชิดซ้าย
แต่บ้านเราในชิดขวานะ
บ้านเรานี้แล้วแต่ครับ บ้านเราเป็นหน้ากระดานนะฮะพื้นที่กว้างเท่าไหร่เราเต็มที่
เออ
นะครับทำไมต้องชิดซ้าย
ครับ
เพราะคนที่รีบเนี่ยเขาจะวิ่งขึ้นเขาจะเดินเร็วขึ้นทางเลนขวา
เหมือนรถเหมือนรถนะขับช้าเราก็อยู่เลนซ้ายถ้าเราจะแซงแล้วก็แซงขวาใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ เป็นเป็นเรื่องที่ที่น่าจะลองมาปรับกันดูนะครับ
อืม
เป็นเรื่องที่ดีมากเลย
ครับ ครับ
นะครับ ก็ยืนเรียงใครอยากหยุดก็หยุดอยู่ทางเลนซ้าย
ครับ
นะครับเนาะนะครับ แล้วก็มีเรื่องของถ้ามีโอกาสได้ขึ้นลิฟต์นะครับ ถ้าไปใครไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงนี้นะครับถ้าเราเข้าไปก่อนเราต้องกดลิฟต์ให้เขาด้วย
ครับ
แต่อันนี้คนไทยเป็นฮะไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับครับครับ
อันนี้คนไทยเป็นเป็นเป็นความนิสัยช่วยเหลืออยู่ละ
ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องสำคัญห้ามแซงคิว
อืม
ห้ามแซงคิวเด็ดขาด
ครับ
นะครับเขาเราไม่โดนอะไรหรอกครับ เพราะคนญี่ปุ่นจะมีมารยาทมาก อย่างมากเขาก็มอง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 เรา
ครับ อืม
นะครับ แต่มันกลายเป็นว่าเราภาพลักษณ์ของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีละ
ครับ
นะครับ เป็นเรื่องที่เราไม่เข้าใจว่าทำเขา
อืม
นะครับ แล้วก็ไม่ควรถามแทรกนะครับ เรียกพนักงานมาให้บริการก่อนถึงคิวตัวเอง
ครับ
นะครับ เราไม่ชอบการปฏิบัติพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวบางชาติที่มาเที่ยวที่บ้านเรา
อืม
เราก็อย่าไปทำกับคนอื่นใช่ครับ
อย่าไปทำอืม
มันจะเหมือนเหมือนกันเขาก็จะมองเราอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ มันผมอ่านแล้วผมว่ามันก็ตลกดีนะ
ครับ
นะครับแล้วเรื่องอย่างหนึ่งที่ญี่ปุ่นเขาจะใช้ตะเกียบ
ครับ
คนไทยเนี่ยเวลาเราใช้ตะเกียบอย่างเราจะหยิบลูกชิ้นในชามเราเนี่ยไปให้คนอื่นเราทำไงครับพี่เอกพี่เอกคิดว่า
แล้วก็คีบเอาตะเกียบของเราคีบลูกชิ้นของเราแล้วไปใส่ในชามเขา
อ่าบ้านเราไม่มีปัญหา
อ่า ครับ
นะครับ แต่ที่ญี่ปุ่นไม่ได้นะครับถือเป็นการเสียมารยาทมารยาทอย่างรุนแรงมาก
ครับ ครับ
นะครับ ถ้าจะอาหารให้เราต้องยื่นจานอาหารให้เขาคีบเอง
อืม
นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเวลาคีบตะเกียบเนี่ย เด็กๆเราชอบเป็นคือใช้ตะเกียบไม่คล่อง ฉีกเนื้อนะฮะเราก็ใช้สองมือจับแยกตะเกียบแล้วก็จิ้ม
ครับ อ่า จิ้มลงไปใน
แล้วก็ฉีกออกอ่าอันนี้ไม่ได้นะครับที่ญี่ปุ่นถือเป็นมารยาทที่แย่มากๆนะครับ
อ่า อ่า ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแยกชิ้นเนื้อหรืออย่างไรนี่ต้องหาวิธีการดู
ครับ
นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจบางท่านอาจจะไม่ถนัดอาจจะคีบแล้วก็อะไรนะฮะคีบแล้วก็ใส่ปากกัดพอดีคำหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับเนาะแล้วก็ที่ญี่ปุ่นจะมีจะมีวัฒนธรรมที่สูงมากคือเขาจะคำนึงถึงคนเดินถนนเป็นหลัก
ครับ อืม
นะครับ อันนี้ผมอยากให้ที่เชียงใหม่เป็นจังเลย
ครับ
นะครับ เชียงใหม่เวลาเราเจอคนเดินข้ามถนนเราทำยังไงฮะ
ฮะ หมายถึงว่าข้ามถนนใช่ไหมครับ
ใช่กำลังจะเดินลีลีรอๆจะข้ามถนนเนี่ยเราทำยังไง
บีบแตรฮะ
บีบแตรอย่าข้ามนะอย่าข้ามนะ
ฉันไปก่อนอืม
ฉันไปก่อนแต่ <laughs> ที่ญี่ปุ่นนี่เห็นคนจะข้ามถนนเขาจะจอดทันที
ครับ
นะครับอันนี้ถ้าใครมีโอกาสที่มีใบขับขี่สากลและอยากไปขับรถท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องระมัดระวังเรื่องนี้
ครับ
นะครับรถต้องรอคนต้องให้คนก่อน
ครับ อืมอืม
นะครับนี่หลักปฏิบัติ
ครับ
นะครับคร่าวๆในการไปเที่ยวญี่ปุ่น
เอาละครับ อาจารย์ โอ้ เสียดายฮะ เวลาหมดแล้วนะครับพฤหัสหน้าเจอกัน จริงๆจริงๆจริงๆแล้วถ้าอาจารย์ไม่ได้ไปไหนนะ
ครับ
วันศุกร์มาอีกวันก็ได้นะ เพราะว่าอาจารย์อดิศัยไม่อยู่
<laughs>
อาจารย์อดิศัยลาไปออสเตรเลียเดือนหนึ่ง
อืม อ๋ออ๋อได้ถ้า
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองคุยกัน ถ้าถ้าอาจารย์สะดวกนะครับมาได้นะครับแต่ว่า
ครับ ครับผม
ของอาจารย์นี่ขอเป็นประจำวันพฤหัสก็แล้วกันว่าเนื้อหามีน่าสนใจหลายเรื่องเลย
ครับมีอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมฮะนิดเดียวนิดเดียว
นะครับ นะครับ ครับ ครับ
นะครับเอกนิดเดียวเรื่องนี้อยากฝากไว้นะครับผมก็ชอบชอบมากเลยนะครับ
ครับ
ข่าวจากหมอช้างทศพรศรีตุลานะครับหมอดูชื่อดังเลยคนนี้นะครับหมอดูชื่อดังบอกว่า
อืมครับ
เอ่อเดือนนี้มันจะมีฤกษ์รับทรัพย์นะครับเกิดขึ้นไปแล้วเมื่อเจ็ดเมษายนเป็นวันที่ธาตุดินเรียงตัวกัน
อืม ครับ
จะเกิดขึ้นทุกๆสี่ปี
ครับ
นะครับเป็นวันที่คลังสมบัติเปิดออกเต็มตัวเจ็ดเมษายนนะครับ
ครับ
อีกวันหนึ่งจะเกิดวันฤกษ์ดีมากๆคือวันที่สิบเก้าเมษายน
อืม
นะครับต้องทำอะไรหนึ่งก็คือเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใหม่เปิดร้านตั้งพระตั้งเจ้าที่ต่อเติมบ้านที่ทำงานติดป้ายอะไรได้หมดเลย
ครับ
นะครับสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าสี่ปีจะเกิดครั้งหนึ่ง
สิบเก้าเมษายนนะ
สิบเก้าเมษายนนะครับก็สำหรับท่านที่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้นะครับก็แต่ถือเป็นเรื่องการทำความดีก็ไม่เสียหายอะไร
ครับ ครับ
นะครับเราก็ทำบุญกันไปนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับในวันนี้
ครับ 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 ครับผมครับผม เจอกันใหม่ครับอาจารย์ครับโอกาสหน้าขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณเดอะซิตี้นะครับ บ้านสวยหลังใหญ่ราคาถูก ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ และก็วัสดุในเกรดพรีเมียมนะครับ กับราคาที่คุณนั้นเป็นเจ้าของได้อย่างง่ายๆนะครับ เริ่มต้น หนึ่งจุดเก้า ล้าน หนึ่ง กิโลเมตร แยกตลาดเจริญเจริญ วงแหวนรอบสามเชียงใหม่สันกำแพงดอนจันทน์นะครับ เข้าไปชมแบบบ้านสวยๆได้ที่ The City ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะซิตี้ ดอท ซี เอ็ม ดอท คอม แล้วก็ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ ครับ สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับ ก็เจอกันที่ฟูรามาด้วยนะครับสำหรับคุณคุณที่อยากจะไปชม Pink Panther นะครับ แล้วก็คุณวินัยพันธุรัตน์ที่เป็นศิลปินรับเชิญนะครับ เชิญที่ซันดูผับแอนด์รีสอร์ทชั้น สิบเจ็ด นะครับ ไปฟังเพลงเพราะๆไปรับประทานอาหารและก็เครื่องดื่มอร่อยๆ รวมถึงไปชมวิวของจังหวัดเชียงใหม่ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ที่ฟูรามาเชียงใหม่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สำรองที่นั่งได้นะครับ ที่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง ห้า สอง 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 ครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์โอดารีนะครับ ศาสตร์แห่งธรรมชาติ และก็นำเอาวัสดุของธรรมชาตินั้นมาผสมผสานกันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิว ดูแลเส้นผมนะครับสำหรับคุณคุณได้นะครับ มีทั้งแชมพูสระผมอาบน้ำนะครับ น้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์แล้วก็เกลือขัดผิวด้วยนะครับ พบกับผลิตภัณฑ์โอดารีได้นะครับ ที่ริมปิงซุปเปอร์มาร์เก็ต นวรัตน์ พรอมเมนาด้า มีโชคพลาซ่า แล้วก็กาดฝรั่งนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สอง ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สาม สอง เก้า ห้า ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์โต๊ดนะครับขอบคุณเชียงใหม่นิวส์สวทเชียงใหม่สำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม ซี เอ็ม พับลิก้า ดอท คอม เชียงใหม่โฟกัสแล้วก็ทีมงาน Not Update จาก CMV Media ด้วยนะครับขอบคุณแท้งน้ำเสลตราเพชรถังเก็บน้ำกรีนทรี เจริญมอเตอร์เชียงใหม่จำกัดผู้แทนจำหน่ายรถยนต์เชฟโรเลตครับโครงการเดอะซิตี้บ้านสวยหลังใหญ่ราคาถูกโรงแรมฟูรามาเชียงใหม่ผลิตภัณฑ์โอดารีและเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ครับสุขสันต์วันเกิดคุณผู้ฟังที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันนี้นะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขทุกวันและขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการด้วยนะครับช่วงหน้าฟังเพลงสากลเพราะๆอยู่กับคุณสุมิตราต่อนะครับผมธิติพันธ์ลานาพันธ์และเชียงใหม่วาไรตี้ทอล์กรวมถึงอาจารย์โต๊ดณัฐกรไดสกุลนะครับแล้วก็ทีมงาน CMV Media วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะฮะโชคดีแล้วก็มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ